นั้นก็ต่อสักอีกคำถามครับเกี่ยวกับเรื่องของเอ่อการนิกะห์เนี่ยนะครับอาจารย์เขาบอกว่าบางทีมันมีนะอาจารย์
ครับ ครับ
อย่างกับเวลาคนเขามาขอเนี่ยนะแล้วก็ฝ่ายพ่อเนี่ยไม่ค่อยชอบ
อืม
ไม่ค่อยชอบผู้ชาย
เยอะนะแบบนี้กีดกันนะนะ
เยอะเยอะนะอาจารย์กีดกันไม่เอานะ ก็เป็นคำถามที่บางทีผู้หญิงมันก็ก็ผู้หญิงผู้ชายเขาชอบกันเนี่ยเด็กเขาชอบกัน แล้วก็ แต่พ่อไม่ไม่ไม่สนใจผู้ใหญ่ไม่ไม่ให้ นี่ก็พ่อเป็นวลีโดยตรงอาจารย์
ครับ
อืมก็เลยถามมาอาจารย์บอกว่า พ่อฝ่ายหญิงเนี่ยไม่ยอมยกให้อาจารย์ไม่ยอมนิกะห์ให้ ทำพิธีนิกะห์ไม่ไม่เอาละไม่ให้ทีนี้จะไปให้ไอ้บังเนี่ยอาจารย์ไอ้บังของผู้หญิงเนี่ยพี่ชายของผู้หญิงเนี่ยอาจารย์ที่ไม่มีปัญหากันเผลอๆเป็นเพื่อนกันด้วย
อืมช่วยกันนะนะ
<laughs> เป็นเพื่อนกันแบบช่วยกันอย่างเงี้ย ทำพิธีทำทำพิธีนิกะห์แทนได้ไหมอาจารย์อืม
บิสมิลลาฮิรเราะห์มานิรเราะฮีมอะลานบีนะมุฮัมมัด
เป็นวลีอ่ะพูดง่ายๆเป็นวลีแทนได้ไหม
ครับวัลลอฮุตะอาลาอาลัมนะ อาจารย์อาจารย์ขออาจารย์ใช้เวลานานไหม
ไม่นานเท่าไหร่นะเขาถาม
รวบรัดเลย
เขาไม่เลย
เขาเต็มใจนะพ่อแม่เต็มใจ
อืม ครับ
นะครับเป็นใครใครก็อยากได้นะบัณฑิตจบจากอินโดนีเซียยามีอะอิหม่าม
อืม
นะครับเนื้อหอมมากเลยนะครับ
อืม
และโดยเฉพาะอย่างยิ่งคนที่มีความรู้เรื่องศาสนาเนี่ยใครก็อยากได้
อืม
ใช่ไหมครับ ก็อัลฮัมดุลิลละห์ แต่ว่าบางทีเนี่ยพ่อก็อาจจะมีวิธีคิดของเขา
ครับ
ที่อาจจะมองอะไรที่ <coughs> ต่างกันไปนะครับต่างกันไปกับเจ้าสาว
อืม
ฉะนั้นเรื่องเรื่องนี้ โดยปกติแล้วถ้าเป็นเจ้าสาวที่ยังโสดอยู่ <coughs> ยังไม่เคยผ่านการแต่งงาน สิทธิในการตัดสินใจเนี่ยเป็นสิทธิของพ่อโดยโดย โดยตรงเลย
ครับ
นะครับโดยตรงเลยแต่ก็เป็นการสมควรเป็นการชอบโดยหลักการของศาสนาที่ คุณพ่อก็สมควรจะปรึกษาแล้วก็หารือสอบถามความสมัครใจความเต็มใจ <coughs> ของลูกสาวด้วย แต่ว่าความเบ็ดเสร็จ การตัดสินใจ ที่ที่ที่เบ็ดเสร็จเลยนะต้องต้องยกให้เป็นสิทธิ์ของคุณพ่อ ถึงแม้เจ้าสาวอาจจะไม่เต็มใจแต่ถ้าพ่อเห็นสมควรพ่อก็สามารถที่จะ จับแต่งได้ หรือเจ้าสาวเนี่ยผู้หญิงและลูกสาวเนี่ยอาจจะอยากมีความประสงค์จะแต่งงานแต่พ่อเห็นแล้วว่าไม่เหมาะสม ด้วยด้วยด้วยเหตุผลอะไรบางอย่างเนี่ย ก็ต้องรับฟังแล้วก็ให้เป็นการตัดสินใจของพ่อ อันนี้อันนี้อันนี้คือหลักการเบื้องต้นในกรณีที่เป็นหญิงสาวนะครับเพราะว่าโดยโดยโดย โดยโดยสายเลือดแล้วเนี่ย
ครับ
พ่อเนี่ยย่อมมีความรักความห่วงใย ความหวังดีกับลูกมากกว่าคนอื่น มากกว่ามากกว่าพี่ชายน้องชายเสียด้วยซ้ำ ฉะนั้นการตัดสินใจเนี่ย ในเบื้องต้น ลูกสาวซึ่งยังไม่มีประสบการณ์การมีครอบครัว หลักการศาสนาให้สิทธิสิทธิอันชอบธรรมแบบร้อยเปอร์เซ็นต์เลยก็คือกับคนที่เป็นบิดา งั้นจะไปแต่งงานเองนะครับหรือจะแต่งตั้งวาลีขึ้นมาเอง โดยพละการไม่ได้เป็นอันขาดเลย
อืม
ถึงแม้จะไปให้วาลีที่ มีความสัมพันธ์ทางสายเลือดในลำดับถัดไปก็ยังไม่อนุญาต นะครับยังไม่อนุญาตเพราะ สิทธินี้เป็นสิทธิ์ของพ่อนะครับสิทธิ์เอาลาวียะห์ก็คือก่อนก่อนคนก่อนคนใดทั้งสิ้น นะครับจน <coughs> จนกว่า หลักการศาสนาหรือ ซุลตอกอฎออียะห์เนี่ยเขาจะวินิจฉัยว่าคุณพ่อเนี่ย หมดสิทธิ์เสียก่อนนั่นแหละถึงจะย้ายไปสู่สิทธิ์ของคนอื่นได้ นะฉะนั้นถ้าถ้าคุณพ่อยังไม่แต่งให้ ก็ยังไม่แต่งไม่ได้ จะไปหาอิหมัมก็ไม่ได้ จะไปหาพี่ก็ไม่ได้จะไปหาใครก็ไม่ได้ เพราะว่าสิทธิ์ในลำดับต้นลำดับที่หนึ่งเลยก็คือสิทธิ์ของพ่อ ผู้หญิงคนใดที่แต่งงานโดยที่ไม่ให้พ่อแต่งให้ ไม่อนุญาตนะครับหรือถ้าพ่อไม่แต่งให้แต่พ่อมอบให้คุณปู่แต่งให้พ่อมอบให้พี่ชายแต่งให้ให้ลุงแต่งให้ก็ยังถูกต้องแต่ถ้าไปแต่งเอง <coughs> เพียงเพราะ บอกว่าพ่อยังไม่ยอมยกให้เนี่ย นะผิดหวังกับพ่อก็เลยไปหาคนอื่นแต่งให้อันนี้ไม่ซอ ไม่ฮาลาลและถือเป็นซินา ในหะดีษของรอซูลุลลอฮ์ศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนะครับอายุมัมรออะตินนะกะฮัต บิฆอยริอิซนิวะลียิฮาฟะนิกาฮุฮาบาติลุนบาติลุน สตรีนางใดนะครับทั้งโสดและไม่โสดเนี่ย จะม่ายหรือไม่ม่ายก็แล้วแต่ ถ้าถือวิสาสะพระการไปแต่งเองโดยที่วาลีคุณพ่อเนี่ย ไม่ได้บอกยกให้ไม่ได้ยินยอมเต็มใจให้แต่ง นะครับฟานิกาฮูฮาบาติลุนแต่งไปใช้ไม่ได้ ให้บังแต่งก็แต่งไม่ได้ให้ปู่ก็แต่งไม่ได้ รอซูลบอกเลยนะแต่งไปก็บาติลเป็นโมฆะกรรม เป็นโมฆะกรรม ฉะนั้นถ้ายังเป็นสิทธิ์อันชอบธรรมของคุณพ่อนะ ไม่มีใครเอาไปทำหน้าที่ตรงนี้แทนได้ <coughs> ยกเว้นแต่กรณีที่ พิสูจน์แล้วว่าพ่อเนี่ย ปฏิบัติโดยความไม่ชอบธรรมหรือมีอคติจนจนเกินงาม เช่นกีดกันทั้งๆที่ ฝ่ายชายเนี่ยว่าที่สามีว่าที่ลูกเขยเนี่ยเป็นคนดี นะ แต่ด้วยอคติส่วนตัวไม่ชอบหน้าไม่ชอบ ชาติตระกูลอะไรก็แล้วแต่ที่หลักการศาสนาถือว่าไม่ใช่เหตุผลหลัก นะครับ หลักการศาสนาก็จะปรับลด เรียกว่าสิทธิ์ในการที่จะเป็นวลีเนี่ยนะครับแล้วก็ถ่ายโอนอำนาจตรงนี้ไปให้คนอื่นแทน เขาเรียกในภาษาอัลกุรอานบอกเรียกอัลอับก็คือกีดกันคนที่สมควรจะได้รับการตกแต่งเนี่ยให้แต่งไม่ได้ และเราก็สั่งห้าม พฤติการนี้ก็คือฟะลาตะอดุลูฮุนนะอัยยันกิฮนะอัซวาจะฮุนนะอิซาตะรอฎอบัยนะฮุมบิลมะอรูฟ พวกท่านทั้งหลายไม่มีสิทธิ์ที่จะไปขัดขวางไม่มีสิทธิ์ที่จะไปกีดกัน นะครับเขาทั้งสองหมายถึงคนที่ประสงค์จะแต่งงานกันโดยเฉพาะคนที่เคยเป็นอดีตสามีภรรยากัน นะอย่าไปขัดขวางไม่ให้เขาแต่งงานกัน อันเนี้ยอายะกุรอานอายะนี้ถูกประทานลงมาเนื่องจากว่ามี แนวคิดมีความเข้าใจของวลีนะครับที่จะกีดกัน ไม่ให้อดีตน้องเขยนะครับย้อนกลับมาแต่งงานกับน้องสาวของตัวเองเพราะว่าถือว่า ไอ้น้องเขยเนี่ย มันหยาม
อืม
เอาน้องไปแล้วก็ดูแลไม่ดีแล้วก็อย่าทิ้งอย่าอย่าน้องสาวตัวเองทิ้งมา แล้ววันหนึ่งคิดจะหวนกลับมารักจะมาอยู่ด้วยกันเนี่ยเขาไม่ยอม
อืม
นะไปลูบคมเขาไปอะไรเขาเขาก็
อืมอืม
ไม่ยอมแต่งแล้วก็ประทานกุรอานลงมาอย่าเป็นแบบนี้
ครับ
ถ้าเขาสองคนเขาประสงค์จะแต่งงานกันจะมีชีวิตเป็นครอบครัวกันส่งเสริมเข้าไปถ้าถ้าเราเห็นแล้วว่ามันเป็นคนดีเป็นอะไรเงี้ยนะให้เขามีครอบครัวไป เขาก็เอากรณีแบบนี้ไปเทียบกับกรณีอื่นๆด้วยถ้าหากว่า ผู้เป็นวลีนะมีเจตนาเพื่อที่จะกีดกันเพื่อที่จะขัดขวางเพื่อที่จะรังแกอนุนีอะไรก็แล้วแต่ นะครับบางทีไม่ให้แต่งลูกสาวเพราะไอ้พ่อฝั่งเจ้าบ่าวกับเราเนี่ยมันไม่ลงกันไม่ถูกกันอะไรอย่างเงี้ยนะ
อืม ครับ
หรือเรื่องชาติตระกูลเรื่องฐานะซึ่งมันไม่ใช่สาเหตุหลักๆนะไม่ใช่สาเหตุหลักแต่มันอาจจะเป็นเหตุผลบางเหตุผลได้
ครับ
แต่ว่าพ่อต้องมีความชอบธรรมด้วยเช่นพ่อเห็นแล้วเนี่ยเออไอ้คนเนี่ยมันถ้าลูกให้ลูกเราไปเนี่ยลูกเราต้องตกระกำลำบากกัดก้อนเกลือกินแน่ โดยปกติแล้วพ่อก็จะไม่ยอมให้ลูกสาวไปลำบากนะ นอกจากว่ามันมีช่องทางมีลู่ทางยังไงที่จะ อธิบายให้พ่อเข้าใจนะให้พ่อเปลี่ยนใจได้อันนี้ก็โอเคไป ก็ดูตามความเหมาะสมกันแล้วกันนะ วัลลอฮุตะอาลาอาลัม
ครับนะ